สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่ทาโร่อาชีพขุมทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ดูความหมายไพ่กันในหัวข้อเรื่องอาชีพการงาน เรามาดูกันว่าอาชีพการงานของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันนะครับ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบในการอ่านนะครับ โอเค นักเรียนนักศึกษาพร้อมแล้ว เดี๋ยวผม เริ่มเลยนะ โอเค ผมได้มาแล้วครับ 5 ใบ ใบแรกครับ อาชีพการงานของชาวราศีพฤษภนั้น เป็นอย่างไร แนวโน้มครับ เรามาดูแนวโน้มทิศทางกันก่อนว่าอาชีพการงานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น4เหรียญ 4เหรียญเนี่ยกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ 4เหรียญไพ่บอกว่า เกี่ยวข้องกับการเก็บการสะสม เกี่ยวข้องกับการ หวงแหนรักษาไว้ใช่ไหมครับ เราเห็นจากภาพนะ 4เหรียญครับ ความต้องการที่จะเก็บ ความต้องการที่จะหวง ความต้องการที่จะรักษาไว้นะ รับไว้หลายงาน ไม่ปล่อยให้คนอื่นช่วยเป็นไปได้ไหม ความมั่นคงทางผลประโยชน์ที่คุณมีนั้นไพ่กำลังบอกว่าถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันจะเสื่อมคุณค่าลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่าอะไร ไพ่กำลังบอกว่าแนวโน้มของคุณนะตอนนี้นะ ในเรื่องของการงานมีผลตอบแทน ค่อนข้างดีกำลังเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการเก็บสะสม แต่การเก็บสะสมเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักใช้ด้วย ถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีมันจะเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ โอเค นี่คือความหมายของสี่เหรียญก่อนนะเรายังไม่บอกว่า เรายังบอกไม่ได้หรอกว่าราศีพฤษภ ตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไง เพราะว่าแค่สี่เหรียญ เดี๋ยวเราต้องดูไพ่ประกอบกันใช่ไหม แต่ที่แน่ๆ ยึดไว้หวงไว้รักษาไว้ กอดงานไว้แน่นเลยหรือเปล่า ใช่ความ keyword ความหมายนี้ไหม เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษา เรามาดูกันว่าจะใช่ไหม สมมุติเปิดมาใบแรก ไม่ต้องสมมุติเอาจริงๆเลยนะ เปิดมาใบแรกเราก็ต้องทักก่อนแล้วว่าตอนนี้คุณ ทุ่มเทขยันทำงานอย่างเต็มที่เลยใช่ไหม กลัวว่าเขาจะไล่ออกหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ มันไม่ดีมันย่ำแย่คุณเลยกอดงานนี้ไว้แน่น เราก็พยากรณ์อย่างนี้ได้นะ ถ้าขึ้นไพ่สี่เหรียญ แต่อีกเดี๋ยวดูเรามาค่อยเจาะดูต่อว่าความหมายแท้จริงใช่แบบนี้ไหม เรามาดูใบที่2ว่าสี่เหรียญเนี่ยกำลังส่งผลอย่างไรกับชาวราศีพฤษภไพ่ขึ้นมาเป็น Hierophant Hierophant คืออะไร แน่นอนแหละเกี่ยวกับกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการรอคอย ส่งผลให้คุณต้อง ยังไงดีทำบุญไหว้พระเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เข้าถึงความเข้าใจถึงการรอคอยคือตอนเนี้ย ในเรื่องของการทำงานอ่ะคุณกำลังพิจารณาอยู่ คุณกอดงานไม่แน่นเลยส่งผลให้คุณต้องคิดหนักๆก่อน ต้องพิจารณาก่อนถึงหลักความเป็นจริง ความเป็นจริงเรื่องอะไรล่ะก็ความเป็นจริงบอกตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจมันแย่ คุณจึงต้องกอดงานนี้ไว้แน่นๆส่งผลให้คุณคืออะไรส่งผลเป็นไฮโดรแฟน ไม่กล้านอกลู่นอกทาง ทำตามกฎเป๊ะๆใช่หรือไม่ สี่เหรียญขึ้นกับไฮโดรแฟนอ่ะคือเรากลัวที่จะสูญเสียเราหวงแหนเรารักษาไว้เพราะฉะนั้นเราบอกว่าการงานอาชีพตอนนี้คุณกำลังกอดงานคุณไว้แน่นมาก คุณทำทุกอย่างตามกฎเป๊ะๆกลัวโดนเขาให้ออกไง ใช่หรือไม่ เพราะไฮโดรแฟนต์การพิจารณาถึงหลักความเป็นจริงทำตามกฎเกณฑ์ไง ใช่ปะทำตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด โอเคต่อ สี่เหรียญไฮโดรแฟนต์คืออะไรอีก คุณมีความมุ่งมั่น ใช้คำว่ามุ่งมั่นได้ไหม คุณกำลัง สี่เหรียญจริงๆอ่ะมันคืออะไรนักเรียนศึกษา สี่เหรียญกำลังบอกในเรื่องของอะไร ความต้องการ ไพ่บอกมาเลยนะคุณต้องการเก็บรักษาไว้ คุณต้องการรายได้ที่มั่นคง คุณต้องการอยู่กับสิ่งนี้ให้นานที่สุด เพราะฉะนั้นเราเวลาพยากรณ์สี่เหรียญขึ้นมาคือความต้องการเน้นย้ำไปเลยนะขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าความต้องการต้องการอะไรล่ะ ต้องการผลประโยชน์มาเป็นของเราใช่ไหม เราไม่อยากสูญเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปเราไม่อยากสูญเสียหน้าที่ตำแหน่งสิ่งต่างๆหรือผลประโยชน์ที่ได้จากการทำงานตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นส่งผลให้เราต้องเคร่งครัดทำตามกฎตามระเบียบทำตามแบบแผน โอเคนะเราเดินทางมาถึงไพ่ไฮโรแฟนต์แล้ว จริงหรือไม่เรามาดูต่อในใบที่3คุณควรทำอย่างไรต่อไป ดูซิว่าแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น5เหรียญ5เหรียญคืออะไรล่ะแนวทางคุณควรทำอย่างไร ไม่วอกแวกเลยใช่ไหมตามตื้อ ใช้คำว่าตื้อได้ไหมเนี่ย5เหรียญ สิ่งที่คุณ ควรทำอย่างไรก็คือนี่แหละ ไม่ปล่อยให้ไปไหนเลยตามตื้อ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าไง คุณรักงานนี้มากรักษาไว้คุณทำตามกฎตามระเบียบทุกอย่างเลยว่านอนสอนง่าย เคร่งครัดในกฎระเบียบ แล้วพอไพ่5เหรียญบอกว่า คุณควรทำอย่างไร เป็นไพ่5เหรียญตามตื้อเหรออยู่อย่างนี้เหรอไม่ใช่ ไพ่กำลังบอกว่าคุณต้องพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากจะเซฟงานนี้ไว้อยากจะรักษางานนี้ไว้นานๆ คุณรู้แล้วว่า คุณจะต้องทำอย่างไรคุณรู้ตัวแล้วว่า ถ้าคุณยัง อยู่แบบนี้ยังทำตัวแบบนี้ยัง คือถ้าคุณไม่อยากจะอยู่แบบนี้ไพ่กำลังบอกว่าถ้าคุณไม่อยากจะอยู่เนี้ยคุณต้องการอะไรที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า ต้องการที่จะมีมากกว่านี้ไหมเพราะไพ่กำลังบอกว่าคุณต้องพัฒนานะคุณต้องเข้าถึงโอกาสเพราะไพ่5เหรียญเนี่ย5เหรียญนะ ผมจะอ่านบรรยาย5เหรียญให้ฟังนะ5เหรียญคือ ความเข้าใจในการที่เข้าไม่ถึงโอกาสและผลประโยชน์ ถูกกีดกันสถานการณ์อันเลวร้ายเพราะไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน มองเห็นโอกาสทางรอดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นผู้ตามที่ไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไขปล่อยให้โชคชะตา พาไปตามบุญกรรมเป็นเส้นทางที่คุณเลือกเดินเอง เพราะฉะนั้นเราอ่านไพ่มา3ใบเนี้ย ราศีพฤษภในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างไร4เหรียญไฮโรแฟนต์5เหรียญ ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการงานนะถ้าคุณยังอยู่แบบนี้อยู่คุณไม่คิดที่จะลงทุนกับตัวเองคุณไม่คิดลงทุนกับอาชีพของคุณ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะ ถึงคราวจะย่ำแย่ เพราะว่าอะไรมันเกิดการเสื่อมค่าเสื่อมราคา คำว่าเสื่อมค่าคือเสื่อมราคาคืออะไรคือตัวคุณน่ะ เรียนจบมาตั้ง10ปีแล้ว เรียนจบมาตั้งนานละ5ปี6ปีเพิ่งจะเรียนจบมาแต่ความรู้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลถ้าคุณยังอยู่แบบนี้อยู่ เตรียมใจไว้เลยครับ คุณแย่แน่นอนคุณจะเข้าไม่ถึงโอกาสไง เพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่าราศีพฤษภถึงเวลาที่คุณจะต้องอัปเกรดตัวเอง ลงทุนกับตัวเองถ้าคุณอยากให้คนเขามาเชื่อมาศรัทธาในตัวคุณ อยากให้บริษัท อยากให้ธุรกิจเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาศรัทธาในตัวคุณคุณต้องไปอัปเกรดตัวเองใหม่ คุณต้องหาความรู้คุณต้องเข้าถึงโอกาสเพราะไพ่ใบนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวเราเลยเรามีแต่เก็บมีแต่เอา ไม่เคยเสริม จึงทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญสำคัญไป เรามาดูราศีพฤษภเรามาถามกันเลยราศีพฤษภในเรื่องของการทำงานคุณพลาดโอกาสในชีวิตไปกี่ครั้งแล้ว เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนตาม โอเคไหม นี่คือไพ่กำลังบอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงทุนกับตัวเอง โอเคไหมนักเรียนพอเราเปิดไพ่สามไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่า ทิศทาง แนวโน้มอาชีพเป็นอย่างไร ซึ่งเรามาดูต่อในใบที่5ซึ่งใบที่5เนี้ย บอกถึงจุดเสี่ยงความเสี่ยงที่ต้องระวังหรือเรื่องที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ อัศวินถ้วยครับคุณอยู่แบบเดิมไม่ได้ คุณจะมัวมาเช้าสายบ่ายกลับอย่างนี้ไม่ได้คุณจะชิวๆอีกต่อไปไม่ได้แล้วถึงเวลาที่คุณต้องกระตือรือร้น ในสภาวะของอาชีพแบบนี้คุณจะมาแบบเฮ้ยเขาไม่ไล่เราออกหรอก เราก็ทำงานของเราเป็นแบบนี้แหละไม่ได้แล้วนะ เพราะไพ่ขึ้นปรากฏมาน่ากลัวมาก เพราะไพ่5เหรียญเนี่ยถ้าเราไม่ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะ เราจนตอกเลยนะ เราจะแย่เลยนะเราจะเข้าไม่ถึงโอกาสต่างๆเลยนะเพราะว่าตำแหน่งเขาเตือนมาแล้วอย่าลอยไปลอยมาอย่าชิวๆเราทำงานสบายไปแล้วนะ ถึงเวลาต้องมาปรับเปลี่ยนอัปเกรดตัวเองเราต้องเตรียมพร้อมไง เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เราจะมัวมาเก็บเข้าตัวเองไม่ได้แล้วมัวแต่มารักตัวเองเก็บเข้า เก็บจนเราไม่ได้ลงทุนอะไรกับตัวเองเลยก็ไม่ได้ถึงเวลาที่คุณจะต้องแสวงหาความรู้ถึงเวลาที่คุณต้องแสวงโอกาสใหม่ๆเพื่อตัวของคุณเอง โอเคไหมคุณมีความสุขมานานแล้วไง ถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนโอ้โหไพ่ชุดนี้ ร้ายกาจมาก คำแนะนำครับคำแนะนำบอกว่าไง Chariot คุณก็ต้องสู้อะถึงเวลาที่คุณจะต้องสู้แล้ว Chariot คือคุณเป็นอัศวินลอยไปลอยมาแล้วอะถึงเวลาที่คุณต้องมารถม้าศึกแล้วอะ ไพ่บอกว่าคุณต้องมาจับรถม้าศึกแล้วอะ Chariot ครับความพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนในชัยชนะ ถึงเวลาต้องต่อสู้แล้วนะ จะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะ โดยมีความไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำนั้นมันจะถูกต้องหรือไม่ ทำหน้าที่โดยมีข้อกังขารู้สึกไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่า ต้องควบคุมตัวเองอย่าหวั่นไหวมุ่งไปข้างหน้าด้วยสติอย่างระมัดระวังเพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่าเฮ้ย คุณเปลี่ยนเนี่ยจากม้าธรรมดาคุณ หมดเวลาเที่ยวเล่นละ หมดเวลาสบายแล้วถึงเวลาที่คุณต้องมาสู้เพื่อตัวเองบ้างละ โอเคไหมตลอดเวลา คนอื่นเขาแซงหน้าไปหมดแล้วว่า มีโอกาสนะครับราศีพฤษภที่จะมีการปรับ คำว่าปรับคืออะไรในองค์กรของคุณเขากำลังปรับเขากำลังเปลี่ยน เขากำลังเช็คพนักงานทุกคนเลย ถ้าคุณไม่ปรับตัวหรือไม่กระตือรือร้นเพื่อองค์กรหรือว่าอะไรอาชีพการงานคุณอาจจะปลิวได้ เพราะว่าอะไรคุณตามโลกไม่ทัน คุณตามยุคไม่ทัน ถ้าคุณยังเป็นพนักงานแบบ ใครๆก็ทำได้อะนึกออกไหมเป็นพนักงานแบบใครๆก็แทนที่ได้อะ โอกาสที่จะมีคนอื่นมาแทนที่คุณมันก็ได้ใช่ไหมคนอื่นก็ทำได้ไม่ใช่ว่าคุณจะทำ ไม่ว่าคุณไม่เขาเรียกว่าอะไรหาคนอื่นมาทำแทนคุณก็ได้คนที่ทำเก่งกว่าคุณเยอะแยะอย่างเงี้ยไพ่กำลังบอกมาลักษณะแบบว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องพัฒนาอัปเกรดตัวเอง ถ้าคุณอยากจะให้คนเชื่อศรัทธาเคารพคุณนะ คุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยน แนวทางปรับเปลี่ยนวิธีหรือ หาโอกาสให้กับตัวเองมากๆเพราะไพ่5เหรียญคืออะไรคุณขาดความรู้ไง คุณขาด ประสบการณ์คุณขาดเทคโนโลยีใหม่ๆคุณขาดการเข้าถึงคุณขาด connection โอ้ยมันขาดเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าสรุปง่ายๆคือขาดการเข้าถึงโอกาสดีๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วล่ะคุณต้องลุกขึ้นมาสู้ ถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องสู้ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภโอคลิปนี้รู้สึกว่า เฟียสมากเลยใช่ป่ะ ผมมีไพ่ให้เลือก3ใบอ่ะราศีพฤษภลองมาเลือกดูซิ ตอนเนี้ยในเรื่องของอาชีพการงานอ่ะ ของคุณอ่ะ ถ้าอยากให้ดีขึ้นจะต้องทำยังไงคุณตั้งจิตอธิษฐานเลยเอาคำถามเอางี้ คุณตั้งคำถามในใจเลยในเรื่องของอาชีพการงานเดี๋ยวไพ่จะบอก ตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง คอมเมนต์มาก็ได้ว่าตรงไหม คนที่เลือกใบที่หนึ่งครับคุณมีคำถามในใจแล้วหรือยัง คุณตั้งคำถามได้เลยครับ โอเคนะมีคำถามแล้วนะไพ่บอกว่า ตอนนี้จิตใจคุณกำลังลังเล ลังเลมากจะอยู่ต่อหรือจะไปดี จะทำหรือไม่ทำมันเกิดความลังเล ถ้าคุณจะอัปเกรดตัวเองคุณก็อัปเกรดไม่ไหว ใช่ป่ะคุณอัปเกรดไม่ไหวหรือว่าคุณหมดเรี่ยวหมดแรงหรือคุณอยากจะออกไปทำต่อ ตอนนี้มันเกิดความลังเลในตัวของคุณนะแต่ไพ่กำลังบอกว่า ทำสิ่งที่รักสิ เลือกติใจคุณอยากทำอะไรเลือกในสิ่งที่ ใจคุณโหยหา ตอนนี้คำตอบมีในใจแต่คุณก็ลังเลคุณไม่แน่ใจแต่ไพ่ใบนี้ Lover บอกว่า คุณรักอะไรคุณชอบอะไรขอให้คุณทำสิ่งนั้น โอเคไหมมันคือพรหมลิขิต มันคือพรหมลิขิตแล้วแหละถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกนี่คือการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วแหละแต่ถ้าคุณเลือกไม่ได้จงเลือกตามหัวใจของคุณหัวใจคุณว่ายังไงอ่ะ มันก็ว่าอย่างนั้นแหละ สำหรับคนที่เลือกใบที่สองครับ ใบที่สองเนี่ยคุณมีคำถามหรือยัง ถ้ายังนะตั้งคำถามก่อน เกี่ยวกับอาชีพการงานนะอย่าตั้งผิดประเด็นนะอาชีพการงานเราคุยกันเรื่องอาชีพการงานนะ ไพ่บอกว่าตั้งแล้วนะ ไพ่บอกว่า คุณทำได้คุณทำสำเร็จ สิ่งที่คุณตั้งคำถามไว้มันจะเกิดขึ้นกับคุณสำเร็จคุณสามารถที่จะเอาอยู่ถามว่าถ้าคุณจะไปต่อไปได้ไหมไปได้แต่คุณต้องสร้างการยอมรับก่อน คุณต้องไปสร้างการยอมรับในที่ทำงานคุณก่อนคุณต้องเป็นหัวแถวไว้ได้ก่อน ทำได้ครับประสบความสำเร็จแน่นอนโอเค สำหรับคนที่เลือกใบสุดท้ายคุณมีคำถามในใจแล้วนะไพ่ตอบว่า เก้าไม้ เลือกทำในสิ่งที่ใช่ เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบเลือกทำในสิ่งที่คุณถนัด เลือกความเป็นตัวคุณ แต่เชื่อเถอะสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เลือกอะไรคุณจะเอาเองทั้งหมดเลย แต่ไพ่ใบนี้ได้เตือนมาแล้วบอกว่าให้เลือกทำในสิ่งที่เราชอบนะ เลือกทำในสิ่งที่เราถนัด เลือกในสิ่งที่เป็นตัวเรามากที่สุดนี่คือคำตอบจากไพ่ทาโร่ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เรียบร้อย ราศีพฤษภตอนนี้คุณการงานมาถึงขั้นที่ต้อง ชะงักชะงัน มาถึงในช่วงที่ต้องอัปเกรดตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้อยู่ต่อบางคนบางท่านอย่างคนที่เลือกไปที่หนึ่ง จะอยู่ต่อดีไหมหรือจะไป ใบที่1กับใบที่3ค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปเดียวมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันคือ คุณต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณรัก แต่คนเลือกใบที่2ที่เป็น6ไม้ ถ้าคุณจะลุยต่อ ไปได้หนทางยังมีโอกาสความสำเร็จยังเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนขอให้คุณมีความเพียรพยายาม เพราะว่า6ไม้คือ ผลประโยชน์ลงตัว คุณสามารถทำได้คุณมีภาวะผู้นำแต่มันก็ต้องแลกมาจากการที่คนอื่นเขาสนับสนุนใช่ไหม คุณทำอย่างไรให้คนในองค์กรศรัทธาในตัวคุณล่ะ คำว่าคนอื่นศรัทธาในตัวคุณก็เพราะคุณมีความสามารถมากกว่าคนอื่นใช่ไหม คุณก็ต้องไป ปรับปรุงตัวเองให้มีขีดความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณยังเลือกงานนี้ต่อ คุณไปได้แต่คุณต้องแสวงหาโอกาสแสวงหา connection ต่อเพื่อให้งานคุณไปได้แต่ถ้าคุณถึงจุดที่ต้องเลือก จงเลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวคุณและใจคุณเลือก นั่นแหละ คือแนวทางนั้น โอเคนะครับ น่าจะมีข้อมูลแค่นี้แหละเพราะไพ่เนี่ยบอกมามากเลยว่าเฮ้ยสู้สิ ถึงเวลาแล้วเปลี่ยนจากรถม้าธรรมดาเป็นม้าศึก ถึงเวลาต้องออกรบ ถึงเวลาต้องลุยถึงเวลาต้องฟันฝ่า โอเคไหมครับแสดงว่าอะไร ผมมองเห็นอีกในหนึ่งก็คือสี่เหรียญ สี่เหรียญในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมมองเห็นถึงแนวว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองคุณมีเงินเก็บอยู่ พอสมควรแล้ว คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะลงทุนอะไรไหมแต่คุณก็กลัวว่าจะเจ๊ง กลัวว่าจะไม่สำเร็จ ถ้าคุณลงทุนในกิจการหรือกิจกรรมที่สร้างความสบายใจ มีแนวโน้มที่จะไปทำเกี่ยวกับเรื่อง entertainment ราศีพฤษภถ้าคุณจะไปทำพวกบาร์ลงบาร์เหล้า entertainment ถามว่าทำได้ไหม อยากจะไปลงทุนทำบาร์ อยากจะไปลงทุนทำร้านกาแฟ อยากจะไปลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับความสนุกสนานความบันเทิง ทำได้ไหม ทำไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรมีไฮโลแฟนคุมอยู่ สิ่งที่ทำมันต้องถูกกฎหมายสิ่งที่ทำมันต้องทำเพื่อผู้คนถ้าคุณอยากจะลงทุน ไปสร้างศาสนสถาน ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมโห work มาก ราศีพฤษภ ถ้าคุณมีที่อยู่สักแปลงหนึ่งนะคุณพอมีเงินทุนนะ คุณไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วขายคอร์สปฏิบัติธรรมผมว่าได้นะ เนี่ยไพ่ชุดเนี้ยคือทำสถานที่ที่แบบว่าเป็นที่พึ่งพาทางใจทำให้คนรู้สึกว่ามีที่พึ่งพาดูสิ จากคนงอนแง่นจากคนที่ ไม่สมประกอบกลายเป็นคนขี่ม้าได้มีคนเขาเรียกว่าเป็น ศูนย์รักษาพยาบาลได้ไหมก็ได้นะแต่คุณมีความถนัดทางนั้นหรือเปล่า คือไพ่กำลังบอกว่าถ้าคุณจะลงทุน ทำในสิ่งที่เป็นความดีเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาทำให้คน มีที่พึ่งพา ทางใจ สร้างความรู้สึกดี กลายเป็นคนใหม่อย่างเงี้ยคุณทำได้ ถ้าคุณจะไปลงทุนพวกนี้นะ คือมันต้อง ถ้าเป็นสถานพยาบาลก็ คุณก็ต้องมีความรู้ความสามารถทางสถานพยาบาล แต่จะไปเป็นประเภทสายบันเทิงมัวเมา อย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าคุณไปสาย ชีวจิต แนวจิตใจแนวสมาธิแนวบุญแนว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นสถานที่ให้คนไปนั่งสมาธิเยอะๆอย่างเงี้ยได้ ไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยได้ คุณจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรสักอย่างให้คนมานั่งเพื่อความสบายใจก็ได้ หรือจะทำคลินิกปลดทุกข์อย่างเงี้ยได้ แต่มันต้องเน้นในเรื่องของเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน นะนี่ผมนอกเรื่องนะแต่ดูจากหน้าไพ่ ในเรื่องของอาชีพการงานอันนี้เสริมมานิดหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลอาชีพที่คุณทำ มันต้องเกี่ยวกับบุญกุศลเกี่ยวกับการพึ่งพิง ทำให้คนได้ มีที่พักพิงทางใจหรือการช่วยเหลือคนทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ย บำบัดใจก็ได้นะ คุณก็ลองไปตีความเป็นอาชีพดูว่า ทำแบบนี้ได้ไหมราศีพฤษภ แต่ถ้า เรากลับมาย้อนดูเหมือนอย่างคำถามว่าอาชีพมีแนวโน้มเป็นอย่างไรก็คือตอนนี้ถึงขั้นถึงตอนที่ว่าคุณเองจะต้องลงทุนเพื่อตัวเอง พัฒนาเปลี่ยนแปลงดวงมีเจ้าของไหมเป็นเจ้าของได้เพราะคุณกำลังตัดสินใจที่จะลงทุนอยู่ไหม แต่คุณก็ไม่แน่ใจไอ้ที่ทำมันทำได้หรือเปล่า มันอาจจะมีเรื่องของธุรกิจอะไรสักอย่างที่คุณอยากทำมานานแล้วถามว่าถึงเวลาลงทุนทำได้ไหม ทำได้ครับ ทำได้แต่ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของ ความถูกต้อง ความดีบนพื้นฐานของการช่วยเหลืออย่างเงี้ยได้ครับ โอเค จบแล้วนะครับราศีพฤษภนะข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวคุณเอง เพียงคุณเปิดใจรับข้อมูลด้วยเหตุและผลกล้าที่จะเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนา และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณจะพบขุมทรัพย์ที่มั่นคงและเติมเต็มเป้าหมาย ในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่พาคุณไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของคุณ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ